ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ งานโชว์รถเกี่ยวที่พิจิตรครับผม นี่ดู เป็นอู่แรกครับผมศิษย์เจริญการช่าง คันนี้เป็น ตัวธรรมดานะครับผม นี่ คันนี้เป็นไฮไลท์นะครับผม ยกบัลลังก์ครับยกขึ้นลงได้ครับ ใช้กระบอกไฮดรอลิกครับ สองข้างครับผม แล้วก็มี คันนี้มีคลายคอด้วยครับ เป็นไดคลายคอครับ ก็มีไว้ดีกว่าไม่มีครับผม อันนี้ก็เป็นเลสทั้งคันนะครับ ช่วงล่าง200ครับผม roller แมงป่องโซ่แมงป่องครับ โซ่48ข้อครับผม ปาเก็ต29ฟันครับ ล้อนำ20ครับผม นะครับ ช่วงล่าง อันนี้เขาเรียกสีฟ้า สีฟ้าอะไรครับ มันเป็นสีฟ้าฟ้าทะเลหรือเปล่าครับ โซ่แมงป่องครับ48ข้อครับผมเป็นใบแท็กต่อไปนะครับ สายพาน แฝดครับผม สุดเผาลอย แฝดนะครับ เป็นปั๊มไดกินเบอร์23ครับ เป็นโบคู่นะครับ โบคู่ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ขายบานะครับคันนี้ แล้วก็มีเลส กันโคลนครับผม ตรงน็อต นี่เป็นโบคู่ครับ มีกระจายฟางด้วยครับผมคันนี้ เครื่อง JO ครับตัวนี้ ปั๊มเล็กนะครับ เครื่องนี้บิ้วใหม่นะครับเพนฟ้าใหม่ แล้วก็มี บอกเบอร์สายพานด้วยนะครับ นี่เป็นเลสทั้งคันเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเลสหนามากครับผม ก็มีถาด นี่ครับ ตัวสายพานนะครับที่จะคลายคอกลับครับผม นี่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งหัว ยกขึ้นลงไฮดรอลิกครับผม อันนี้เลสทั้งคันนะครับยกเว้นในคานช่วงล่าง ดาวเลสครับผมคันนี้ มีเจ้าของแล้วครับ ระบบค่อนข้างโล่งครับผมอันนี้เป็นท่อสปริงกลับด้วยนะครับ เกี่ยวดันครับผม ระบบสายพานครับโล่งเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ข้างล่างก็มี เลเซอร์ รุ่นศิษย์เจริญครับผม สวยๆเลยนะครับ